คุณเคยเดินเข้า Starbucks แล้วรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาทันทีไหม กลิ่นกาแฟที่ลอยมา เพลงเบาๆในร้าน และบาริสต้าที่จำชื่อคุณได้ ทั้งหมดนั้นเคยเป็นภาพในหัวของชายคนหนึ่งที่เติบโตมาในย่านคนจนที่สุดในนิวยอร์ก และวันนี้ผมจะพาคุณไปฟังเรื่องของเขา Howardschultz ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย ไม่ได้มีสูตรกาแฟลับตกทอดจากปู่ย่าตายาย และไม่ได้เริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินล้าน เขาเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งที่โตมาในย่านแคนาซี ย่านคนจนทางฝั่งบรุกลินของนิวยอร์ก บ้านที่เขาอยู่เป็นโครงการบ้านคนจนที่รัฐสร้างไว้ ผนังบางเฉียบ พื้นปูนหยาบ แม่ต้องใช้ผ้าเก่าๆมาขึงแทนม่าน เราไม่มีอะไรเลย นอกจากความฝัน ฮาเวิร์ดเล่าครั้งหนึ่ง พ่อของเขาเป็นคนขับรถส่งของ ไม่มีประกัน ไม่มีสวัสดิการ วันหนึ่ง พ่อเขาล้มข้อเท้าแพลงจากการทำงาน และถูกไล่ออกทันที ไม่มีค่ารักษา ไม่มีเงินชดเชย ไม่มีแม้แต่คำขอโทษจากบริษัท นั่นเป็นครั้งแรกที่ฮาเวิร์ดได้เห็นกับตาว่า การไม่มีโอกาสมันทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปยังไง เขาไม่ลืมวันนั้น เพราะมันคือเมล็ดกาแฟเมล็ดแรกที่จะงอกงามในอนาคต ตอนยังเด็กฮาเวิร์ดหาเงินด้วยการล้างรถ ขายหนังสือพิมพ์ และเป็นเด็กส่งของตามร้านค้า แม้จะลำบากแค่ไหน เขาก็ไม่เคยโกรธโลก เขาแค่อยากมีทางเลือกมากกว่าที่พ่อเขาเคยมี เขาเล่นกีฬาเก่งมาก โดยเฉพาะอเมริกันฟุตบอล เพราะร่างกายแข็งแรงแบบเด็กยากจนที่ฝึกทุกอย่างด้วยตัวเอง จนได้ทุนกีฬาเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย Northern Michigan ในมหาวิทยาลัย เขาไม่ได้เรียนธุรกิจหรือกาแฟ เขาเรียน Communications การสื่อสาร และทำงานเสริมทุกอย่างที่ทำได้ ล้างจาน ขายประกัน รับโทรศัพท์ เพราะเขาเชื่อว่าไม่มีงานไหนไร้ค่า ถ้าทำให้เราได้เรียนรู้ หลังเรียนจบ เขาไปสมัครงานกับ Xerox บริษัทเครื่องถ่ายเอกสาร เริ่มจากเซลแมนตกต่อย แต่กลับได้ชื่อว่าพนักงานดาวรุ่งภายในไม่กี่เดือน เพราะฮาเวิร์ดมีพลังแปลกๆ เขาฟังลูกค้าอย่างตั้งใจ จดทุกคำที่คู่สนทนาพูด จำชื่อ จำสไตล์ จำนิสัย แม้แต่ชอบกาแฟแบบไหนด้วย แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตก็มาถึง วันหนึ่ง เขาทำงานให้กับบริษัทขายอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงาน และได้รับหน้าที่ไปดูแลลูกค้ารายเล็กๆ ที่ชื่อว่า Starbucks Coffee Company ร้านเล็กๆในซีแอตเทิลที่ตอนนั้นยังไม่ได้ขายกาแฟสดด้วยซ้ำ Starbucks ในยุคก่อนยังเป็นแค่ร้านขายเมล็ดกาแฟและอุปกรณ์ มี 3 เจ้าของ เป็นนักพอกาแฟ ไม่มีใครสนใจขายกาแฟดื่ม ไม่มีโต๊ะ ไม่มีเพลง ไม่มีบาริสต้า แต่ทันทีที่ฮาวเวิร์ดก้าวเข้าไปในร้าน Starbucks สาขาแรก เขาสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ต่างจากร้านอื่น กลิ่นกาแฟเข้มๆ เครื่องบดที่ทำงานแบบมืออาชีพ และพนักงานที่อินกับกาแฟจริงๆ เขากลับไปบ้านคืนนั้น แล้วบอกแฟนของเขาว่า ร้านเล็กๆนี้มีอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าทุกอย่างที่ผมเคยเจอ เขารู้ทันทีว่า Starbucks อาจไม่ใช่แค่ร้านกาแฟ แต่มันคือวัฒนธรรมได้ ไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่คือประสบการณ์ของคน คือที่ที่คนสามารถเข้ามานั่ง สื่อสาร รู้สึกปลอดภัย และกลายเป็นสถานที่ที่สองรองจากบ้าน ฮาวเวิร์ดพยายามขอร่วมงานกับ Starbucks แต่เจ้าของร้านยังไม่เปิดรับ เขาเลยยื่นข้อเสนอไปเรื่อยๆ ตื้อจนวันหนึ่งเจ้าของใจอ่อน ยอมให้เขาเป็นหัวหน้าการตลาด และนั่นแหละคือจุดที่ Starbucks เริ่มเปลี่ยนจากร้านเมล็ดกาแฟ เป็นร้านสถานที่เปลี่ยนโลก ปี 1983 ฮาวเวิร์ดเดินทางไปอิตาลี แล้วพบกับสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นในอเมริกา ร้านกาแฟขนาดเล็ก เรียกว่าเอสเปรสโซบาร์ คนยืนดื่มเร็วๆข้างเคาน์เตอร์ แต่ทุกคนมีตัวตน บาริสต้าจำชื่อคุณได้ พูดคุยเหมือนเพื่อน และกาแฟไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่มันคือวัฒนธรรม เขานั่งนิ่ง ๆ แล้วจินตนาการว่า ถ้าอเมริกามีร้านแบบนี้ แต่มีที่นั่ง มีเพลงเบา ๆ มีบรรยากาศอบอุ่น มันจะไม่ใช่แค่ร้านกาแฟอีกต่อไป มันจะเป็น third place บ้านหลังที่ 3 ของคนเมือง เขากลับมาอเมริกาด้วยความฝันล้นหัว เสนอให้ Starbucks ลองเปิดร้านกาแฟดื่มสด ลองสร้างประสบการณ์เหมือนในอิตาลี แต่เจ้าของเดิมของ Starbucks กลับปฏิเสธทันที เราไม่อยากเป็นร้านกาแฟแฟนซี เราแค่อยากขายเมล็ดแบบดั้งเดิม ฮาวเวิร์ดผิดหวังมาก แต่ไม่หยุด เขาลาออกไปเปิดร้านของตัวเองชื่ออิลเจนาเล ร้านกาแฟที่ใช้คอนเซปต์ประสบการณ์ร้านกาแฟแบบอิตาลีเต็มตัว ไม่น่าเชื่อ ลูกค้าแห่กันมา ทั้งบาริสต้า ทั้งกาแฟ ทั้งเพลง ทั้งโซฟา ทุกอย่างในร้านทำให้คนรู้สึกอยู่แล้วไม่อยากลุก ยอดขายพุ่งและสาขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว 2 ปีถัดมา เจ้าของ Starbucks ตัดสินใจขายกิจการ ฮาวเวิร์ดรีบควักเงินที่มี ไม่พอหรอกครับ และวิ่งหานักลงทุนกว่า 200 คน เพื่อขอซื้อกิจการ Starbucks มาปรับตามฝัน ปี 1987 Howardschultz ซื้อกิจการ Starbucks และเริ่มสร้างโลกใหม่ โลกที่คนเข้ามาไม่ใช่แค่ดื่มกาแฟ แต่เข้ามาเพื่อมีตัวตน บาริสต้าทักชื่อคุณ มีบอร์ดข้อความเขียนแรงบันดาลใจ มีเพลงเบาๆ มีกลิ่นกาแฟที่ทำให้ใจสงบ และทั้งหมดไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่มันคือปรัชญา จากร้านเล็กๆ 17 สาขาในซีแอตเทิลในอีก 30 ปีต่อมา Starbucks ขยายไปกว่า 30,000 สาขาทั่วโลก กลายเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่แค่ขายกาแฟ แต่ขายความรู้สึกที่คุณอยากได้ระหว่างวัน และทั้งหมดนี้เริ่มจากเด็กชายที่เคยเห็นพ่อโดนไล่ออกเพราะไม่มีสิทธิ์รักษาตัว เด็กที่เคยนั่งล้างรถเพื่อให้มีค่าเทอม เด็กที่ไม่มีต้นทุน นอกจากจินตนาการและความดื้อในฝันของตัวเอง Howardschultz เคยพูดไว้ว่า โลกที่คุณเห็นในวันนี้ อาจเคยเป็นจินตนาการของใครบางคนเมื่อวานนี้เท่านั้นเอง และถ้าคุณเคยมีฝันที่คนอื่นไม่เข้าใจ ลองนึกถึงชายคนนี้สิครับ คนที่ดื่มกาแฟธรรมดา แต่สร้างโลกที่พิเศษให้คนทั่วโลกได้มีที่ของตัวเอง
คนส่วนใหญ่มอง Starbucks ว่าเป็นแค่ร้านกาแฟ แต่สำหรับเขามันคือที่พักใจที่ซ่อนตัวอยู่กลางความวุ่นวาย แล้วคุณล่ะ มีสถานที่แบบนั้นไหม หลังจาก Howardschultz ซื้อกิจการ Starbucks ในปี 1987 เขาก็เริ่มเปลี่ยนร้านกาแฟธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นโลกอีกใบอย่างจริงจัง สิ่งแรกที่เขาทำไม่ใช่เพิ่มเมนู ไม่ใช่ลดต้นทุน แต่คือการเริ่มต้นจากความรู้สึกของคน เขาบอกทีมว่าเราจะไม่ขายแค่กาแฟ แต่เราจะขาย experience หรือประสบการณ์ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาซื้อกาแฟทุกวัน แต่เขาต้องอยากกลับมาเสมอ เพราะรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญในร้านของเรา และนี่คือคอนเซปต์ที่ Howard วางไว้จน Starbucks กลายเป็นบ้านหลังที่ 3 หรือ The Third Place หมายถึงยังไง หมายถึงว่าหลังจากที่บ้าน หลังจากที่ทำงาน มันคือสถานที่ที่คุณเลือกมาอยู่โดยไม่จำเป็น แต่มาแล้วคุณรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านอีกครั้ง Howard เปลี่ยนสิ่งเล็กๆ ให้กลายเป็นสิ่งสำคัญมาก ให้บาริสต้าเขียนชื่อคุณลงในแก้ว สอนพนักงานให้ฟังมากกว่าขาย เลือกเพลงเปิดร้านให้สอดคล้องกับเวลาของวัน แม้แต่กลิ่นในร้านต้องไม่แรงเกินไป ต้องพอดีที่ทำให้คนอยากอยู่ต่อ เขาเคยบอกว่าบาริสต้าไม่ใช่พนักงานขาย แต่คือคนที่ทำให้วันของลูกค้าดีขึ้น แล้วคุณรู้ไหมครับ Starbucks คือหนึ่งในบริษัทแรก ๆ ที่ให้พนักงานพาร์ทไทม์ได้รับสวัสดิการสุขภาพเหมือนพนักงานประจำ ใช่ครับ แม้แต่เด็กที่มาชงกาแฟไม่กี่ชั่วโมงต่อวัน ยังได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลและหุ้นบริษัทด้วยทำไมฮาวเวิร์ดถึงกล้าทำแบบนั้น เพราะเขาไม่ลืมพ่อ ไม่ลืมภาพในวัยเด็กที่พ่อเขาถูกไล่ออก เพราะเจ็บขาแล้วไม่มีใครดูแล เขาบอกว่า ผมจะไม่มีวันปล่อยให้ใครที่ทำงานกับผม ต้องถูกมองว่าไม่มีค่า ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตาม และเพราะแบบนั้น พนักงานของ Starbucks รักในสิ่งที่ตัวเองทำ ลูกค้าก็สัมผัสได้ถึงความใส่ใจ ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องกดดัน แต่แค่มีความรู้สึกดีที่วนกลับมาทุกครั้งที่แวะเข้าไป ในปี 1992 Starbucks ขยายไปกว่า 165 สาขา และเข้าตลาดหุ้นอย่างเป็นทางการ Howard ไม่ได้ยึดติดกับคำว่าธุรกิจแบบเดิม เขายังเดินร้านทุกเช้า ยังถามบาริสต้าเสมอว่า วันนี้มีลูกค้าคนไหนยิ้มให้บ้างหรือเปล่า เขาบอกว่า ถ้าเราสร้างร้านให้เหมือนคนรัก ทุกเช้าลูกค้าจะเลือกกลับมาหาเราโดยไม่ต้องบังคับเลย แต่ความสำเร็จก็มาพร้อมกับแรงกดดันที่มากขึ้น ปี 2000 Howard ตัดสินใจลงจากตำแหน่ง CEO เพื่อให้บริษัทเดินไปด้วยตัวเอง เขาเชื่อว่า Starbucks โตพอแล้ว และเขาอยากไปทำอย่างอื่น เช่น การกุศลและช่วยเหลือชุมชน แต่ 5 ปีต่อมา Starbucks เริ่มเจอปัญหา ขยายเร็วเกินไป เริ่มหลุดจากคอนเซปต์จากการให้ประสบการณ์กลายเป็นยอดขายแทน ร้านเริ่มแข่งกันทำยอด กลายเป็นเหมือนร้านกาแฟทั่วไป ปี 2008 เกิดวิกฤตครั้งใหญ่ ยอดขายตก คนเริ่มบ่นว่า Starbucks ไม่เหมือนเดิม สาขาปิดมากกว่า 600 แห่ง นักลงทุนเริ่มกังวล ตลาดมองว่าบริษัทอาจจะถึงจุดอิ่มตัว จนสุดท้าย Howard ต้องกลับมาเป็น CEO อีกครั้ง และสิ่งที่เขาทำไม่มีใครกล้าทำ เขาสั่งปิดร้าน Starbucks ทุกสาขาในอเมริกาเป็นเวลา 3 ชั่วโมง เพื่อให้พนักงานกลับมาฝึกชงกาแฟด้วยหัวใจอีกครั้ง แม้จะเสียรายได้มหาศาล แต่เขาบอกว่า เราต้องซ่อมจิตวิญญาณของแบรนด์ก่อนจะกลับมาขายของอีกครั้ง เขาสั่งถอดเครื่องกาแฟอัตโนมัติออก เปลี่ยนกลับมาใช้เครื่องที่บาริสต้าต้องฟังเสียงการชง เขาเพิ่มบทฝึกเรื่องการฟังลูกค้า และรื้อระบบบริหารร้านใหม่ทั้งหมด ผลลัพธ์คือยอดขายกลับมา ความรู้สึกของแบรนด์กลับมา และ Starbucks ก็รอดจากวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ Howard บอกไว้เสมอว่า คุณจะสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ไม่ได้ ถ้าคุณลืมว่าคุณเป็นใครตั้งแต่แรก และนี่คือคำที่เขาย้ำกับพนักงานทุกคนในบริษัท จากเด็กยากจนในบลุกลิน เขาเติบโตมาโดยไม่มีเงิน ไม่มีทุน ไม่มีพ่อแม่ที่เป็นเจ้าของธุรกิจ แต่เขามีหัวใจและจินตนาการ จินตนาการว่าโลกนี้จะมีร้านกาแฟที่อบอุ่น จินตนาการว่าคนธรรมดาจะได้รับสิทธิ์อย่างเท่าเทียม จินตนาการว่าร้านกาแฟเล็กๆ จะกลายเป็นบ้านของผู้คน และวันนี้ Starbucks มีสาขามากกว่า 80 ประเทศทั่วโลก มีพนักงานมากกว่า 400,000 คน และในแต่ละวันมีคนนับล้านที่เดินเข้าร้านด้วยหัวใจที่เหนื่อยล้า แต่กลับออกไปพร้อมรอยยิ้ม ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะรสชาติกาแฟอย่างเดียว แต่เพราะความรู้สึกที่ Howard ใส่ลงไปในทุกแก้ว เขาไม่ได้จากไปพร้อมแก้วกาแฟ แต่เขาทิ้งแรงบันดาลใจไว้ในหัวใจคนเป็นล้าน ชายที่เริ่มจากศูนย์คนหนึ่ง ทิ้งคำถามไว้คำเดียวก่อนวางมือ คุณอยากให้คนรู้สึกยังไง เมื่อเดินออกจากร้านของคุณ หลัง Howardschultz พา Starbucks กลับมาจากวิกฤตในปี 2008 ได้สำเร็จ ทุกคนในวงการธุรกิจต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาไม่ได้แค่สร้างแบรนด์ที่คนรัก เขาสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้คนทั้งโลกรู้จักคำว่า ที่พักใจในระหว่างวัน แต่รู้ไหมครับ ความสำเร็จทั้งหมดนั้นกลับไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอยากอยู่ต่อ ในปี 2017 โฮเวิร์ดตัดสินใจวางมือจาก Starbucks อีกครั้ง คำถามคือ ทำไม เพราะในใจเขารู้ว่าพระผู้นำยังอยากเก่งอยู่คนเดียว บริษัทจะไม่เติบโต แต่ถ้าผู้นำกล้าถอย คนอื่นจะได้เติบโตไปด้วยกัน โฮเวิร์ดเชื่อมั่นว่าการสร้างบริษัทที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่การอยู่ให้นานที่สุด แต่คือการปล่อยให้มันไปได้ไกลแม้ไม่มีเรา ก่อนวางมือ เขาเขียนจดหมายถึงพนักงานทั่วโลก บอกเล่าถึงวันที่เขาเคยเป็นเด็กขายหนังสือพิมพ์ วันที่เดินเข้าร้าน Starbucks สาขาแรก วันที่ไม่มีใครเชื่อว่าร้านกาแฟจะกลายเป็นสิ่งที่มีพลังเปลี่ยนชีวิต แล้วเขาทิ้งคำถามไว้คำหนึ่งว่า คุณอยากให้ลูกค้ารู้สึกยังไง เมื่อเดินออกจากร้านของคุณ คำถามนั้นฟังดูเรียบง่าย แต่กลายเป็นคำถามที่เปลี่ยนวิธีคิดของพนักงาน Starbucks ไปทั่วโลก เพราะ Starbucks ไม่ได้วัดความสำเร็จที่ยอดขายรายวัน แต่วัดจากรอยยิ้มของคนที่กลับมาอีกครั้ง และโฮเวิร์ดก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น หลังจากวางมือจาก Starbucks เขาหันไปทำงานเพื่อสังคมเต็มตัว สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาส จัดโครงการฝึกอาชีพสำหรับผู้พิการและคนว่างงาน ผลักดันนโยบายบริษัทที่มีมนุษยธรรมมากขึ้นในระดับประเทศ เขาเคยพูดว่า ผมรู้ดีว่าการไม่มีโอกาสมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้าผมมีโอกาส ผมจะไม่มีวันปล่อยให้มันหายไปเฉยๆ และสิ่งที่น่าทึ่งคือ แม้เขาจะไม่ได้อยู่ใน Starbucks แล้ว แต่แนวคิดของเขายังฝังอยู่ในทุกแก้วกาแฟ ทุกชื่อที่เขียนด้วยลายมือ ทุกคำทักทายที่ว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ทุกเพลงเบาๆที่เปิดในร้านตอนบ่าย ทุกแผ่นกระดาษที่เขียนว่า Be kind to yourself today ทั้งหมดนั้นคือลายเซ็นของ Howardschultz ที่ไม่ต้องเขียนชื่อก็รู้ว่าเป็นของเขา Starbucks ถึงไม่ใช่แค่ร้านกาแฟ มันคือสถานที่ที่คนรู้สึกว่า ไม่ว่าชีวิตจะวุ่นแค่ไหน อย่างน้อยฉันก็มีที่นั่งตรงนี้ที่เป็นของฉัน รู้ไหมครับ Howardschultz เคยถูกนักลงทุนเย้ยหยันว่า คนไม่มีเงินทุน ไม่มีประสบการณ์ธุรกิจ ไม่มีสูตรกาแฟ ไม่มีอะไรเลย จะมาสร้างอาณาจักรได้ยังไง เขาตอบแค่สั้นๆว่า ผมไม่มีอะไรเลยก็จริง แต่ผมมีจินตนาการที่ชัดกว่าทุกคนที่เคยหัวเราะเยาะผม และนั่นแหละครับ คือบทพิสูจน์ของคนธรรมดา ที่เชื่อในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และกล้าสร้างโลกในจินตนาการให้เป็นความจริง วันนี้ Starbucks คือหนึ่งในแบรนด์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก มีมากกว่า 36,000 สาขาในกว่า 80 ประเทศ มีลูกค้าประจำหลายล้านคน และกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนจำนวนมหาศาล แต่ความสำเร็จเหล่านั้นเริ่มต้นจากความเจ็บปวดของครอบครัวหนึ่งในย่านคนจน จากพ่อที่ไม่มีประกันสุขภาพ จากเด็กที่ต้องล้างรถเพื่อหาเงินกินข้าว จากชายคนหนึ่งที่ไม่ยอมให้อดีตมากำหนดอนาคต ผมไม่เคยต้องการแค่ขายกาแฟ ผมแค่อยากให้คนที่เข้ามาในร้าน รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า แม้ในวันที่ชีวิตเขารู้สึกไร้ค่า นี่แหละครับ คือ Howardschultz ผู้ชายที่ไม่ได้แค่เปลี่ยนวิธีการขายกาแฟ แต่เปลี่ยนวิธีที่โลกนี้มองคนธรรมดาให้ยิ่งใหญ่ขึ้น และหากวันหนึ่ง คุณเดินเข้า Starbucks แล้วบาริสต้าหันมายิ้มแล้วเรียกชื่อคุณถูก ลองนั่งนิ่ง ๆ ฟังเสียงกาแฟไหล ฟังเพลงเบา ๆ ในร้านตอนบ่าย แล้วถามตัวเองว่า ฉันอยากให้คนรู้สึกยังไง เมื่อเขาเดินออกจากชีวิตของฉัน เพราะบางทีแรงบันดาลใจไม่ได้อยู่ในสิ่งใหญ่ แต่อยู่ในสิ่งเล็ก ๆ ที่เรากล้าทำให้ใครสักคนรู้สึกดีในทุกวัน หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรอยยิ้ม Podcast พื้นที่เล็ก ๆ ที่จะคอยเติมกำลังใจให้คุณในทุกวัน สวัสดีครับ